มันได้ที่ตากาเป็นปะ
โอ้เป็นน้อง แบบ แบบว่าเอากล้องออกแบบเนี้ยแต่ว่ากดตรงสีแดงนะ ใครที่แบบว่าติดอันเนี้ย อ๋อ
อืมตรงนี้สวยวิวสวยมาก
อย่าเพิ่งกดอ้าวลืม ถ้าจะค่อยๆกดเนี่ย แล้วเนี่ยพี่ก็จะเดินไปนะแล้วพวกก็เดินตามนะ ให้ตุน เป็นเด็กนะ
ต่อแพนด้าเหนื่อยแล้ว นั่นน่ะมันนั่งแล้วน่ะ
โอ้ยเยี่ยมเลย ไอ้กายเหมือนเยี่ยมเลย
สนุกไหมกายวันเนี้ย สนุกดีปะมากับลุงต่อดีจ้ะ
ดี
ดี
เอวเวียนหัวปวดหัวเหมือนเดิมแล้ว
ปวดหัวอะไรวะเป็นคนแก่นั่งรถไม่ได้ไง วันนี้ศรีสุขมาเที่ยวโครงการชั่งหัวมันเหรอครับ เหรอครับศรีสุข เป็นหนุ่มแล้วไหมให้ป้าอุ้มล่ะ หืม
อ่า
จะตกรูอ่ะ
เดี๋ยวกลับบ้านไม่ไปกลับบ้านแล้ว ไปบ้าน
ศรีสุขครับสนุกไหมครับ เดี๋ยวตกบ่อเหรอ มาเที่ยวโครงการชั่งหัวมันใช่ไหม อืม
มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วแหละพอหนูดูก็สู้สู้
แพนด้าอย่าไปใกล้นะลูกเดี๋ยวตก นี่คือโครงการชั่งหัวมันของในพระราชดำรัสนะคะ พระราชดำริ แพนด้าเหนื่อยเหรอลูกเหนื่อยแล้วเหรอนั่งกลางทางไปแล้ว สงสัย เออหนูเหนื่อยหนูเหนื่อยแม่รู้ แพนด้าเหนื่อยแล้วป้า